ตัวเต็มมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด แอสตากับสู่สนามรบที่กำลังเสียเปรียบยาลับพิเศษที่ทำให้ตระกูลยามินั้นเนี่ยแข็งแกร่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับตัวเต็มของมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผมเรียกได้ว่านะตอนนี้เนี่ยก็เดือดอีกหนึ่งตอนนะครับผมและตัวของแอตตาเนี่ยกลับสู่สนามรบแล้วแต่จะกลับมายังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเรื่องมันได้เลยนะครับผมและถ้าใครอยากหาอ่านก็แอปมังงะพัดนะครับผมที่เดิมก็แล้วกันซึ่งหลายคนน่าจะได้อ่านกันแล้วแหละซึ่งเปิดมาในหน้าแรกเลยเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านมังกรในตำนานหรือว่ามังกรห้าหัวที่เคยคุกคามฮิโนคุนินะครับผมในสมัยอดีตเนี่ยก็ณตอนนี้เนี่ยได้จบสิ้นไปแล้วนะครับผมต้องบอกจบสิ้นเลยเพราะว่ากลุ่มห้าริวเซนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีห้าอยู่นะจริงๆต้องเรียกกลุ่มเจ็ดนะครับผมก็ทั้งห้าคนนะครับผมในเจ็ดริวเซนเนี่ยทำการกำจัดนะครับผมมังกรตัวนี้นะครับผมและดูเหมือนทางด้านอิจิกะเนี่ยเขาจะนึกถึงคำพูดของริวโดที่คุยกับตัวของแอสตานะครับผมเขาเนี่ยได้นึกถึงตอนที่ริวโดเนี่ยพูดว่าพลังของแอสตาเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผมแล้วก็สั่งให้แอสตาเนี่ยไปฝึกเซตเทนให้เสร็จแล้วค่อยตามมานะครับผมแล้วก็ลงท้ายด้วยว่านอกจากนั้นนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้มีเพิ่มเติมนะซึ่งมันทำให้ตัวของอิจิกะนั้นเนี่ยมานึกในใจก่อนนะครับว่าใช้พลังเนี่ยไปเยอะเอาการแล้วก็จริงแต่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังไอ้เจ้าบ้าคนนอกนั่นหรอกแค่พวกเราเนี่ยก็จัดการกันเองได้นะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยอิจิกะมั่นใจในฝีมือของตัวเองมากซึ่งมันเลยทำให้ซิสเตอร์ลินลี่นะครับผมโผล่มาใกล้ๆแล้วก็บอกว่าเอ๊ะพวกเธอในตอนนี้เนี่ยจะหลบไอ้นี่ได้หรือเปล่านะคนสวยซึ่งหลังจากนั้นไอ้ตัวฮีทกรีดหรือว่าไอ้ตัวที่ใช้น้ำแข็งเนี่ยมันก็เลยได้บอกนะครับว่าถึงเวลาแล้วครับใช้เวทมนต์น้ำแข็งนะครับบวกกับเวทมนต์มิตินะครับผมซึ่งมันจะมีชื่อว่าเวทมนต์น้ำแข็ง X เวทมนต์มิติเขี้ยวน้ำแข็งนิรันดร์นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบว่าเม่นเลยนะเม่นน้ำแข็งแบบออกมาหนามๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมพอออกมาเยอะมากๆเนี่ยมันทำให้กลุ่มเจ็ดริวเซนบางคนเนี่ยหลบไม่ได้นะครับเช่นตัวของโจโซโคมารินะครับแล้วก็ไดไซมอนนี่โดนนะครับผมซึ่งมันเลยทำให้ตัวฮีทกรีดเนี่ยมันพูดออกมาได้นะครับว่าการโจมตีที่หลบไม่ได้จากทุกทิศทุกทางเป็นยังไงล่ะเนี่ยแหละคือประสิทธิภาพที่สุดแล้วและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนทางด้านอิจิกะแล้วก็เคโซคาคุเนี่ยจะหลบได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่ว่าหลบได้แบบว่าขาดนะครับผมก็มีโดนบ้างเล็กน้อยเพราะเราจะเห็นเลือดของอิจิกะเนี่ยออกมาอยู่นิดหน่อยนะครับซึ่งตัวของอิจิกะเนี่ยเขาเลยพูดในทำนองไว้ว่าคนพวกนี้เนี่ยระดับพลังอาคมนี่ไม่ธรรมดาเลยนะซึ่งตัวของเคโซคาคุเนี่ยกำลังเดือดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับเขาเนี่ยได้พูดออกมานะครับในรูปแบบที่แบบว่าเดือดมากว่ามีคุณค่า พอที่จะฟันแล้วสินะไอ้เจ้าพวกบ้าหลังจากนั้นนะครับหนึ่งในพาลาดินนะครับที่ชื่อยูรูเนี่ยมันก็ปรากฏตัวออกมานะครับผมซึ่งมันทำให้เคโซคาคุเนี่ยตะโกนออกไปเลยนะครับว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นคนแบบไหนกันนะซึ่งตัวของยูรูเนี่ยมันก็เลยได้ใช้เวทมนต์สัตว์ป่านะครับผมแล้วก็มีการพูดออกมาว่าเป็นบุ๊กกี้แมนนะครับสัตว์เงามายานั่นเองซึ่งจะเป็นกบซึ่งมันทำให้ตัวของเคโซคาคุเนี่ยกลัวเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยกลัวกบซึ่งตัวของอิจิกะเนี่ยก็พยายามเรียกว่าท่านเคโซคาคุได้สติหน่อยนะครับผมซึ่งกำลังเรียกสติกันอยู่แต่เนื่องด้วยตัวของบุ๊กกี้แมนเนี่ยมันเป็นสัตว์ป่าที่จะเรียกความทรงจำนะครับผมถึงสิ่งที่กลัวของอีกฝ่ายและเปลี่ยนให้เป็นจริงขึ้นมาได้ซึ่งใครกลัวอะไรเนี่ยก็จะถูกเรียกออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเงี้ยก็น่าจะโดนเรียกออกมาได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นพลังที่เล่นกับจุดอ่อนของฝ่ายศัตรูได้อย่างดีเลยทีเดียวและหลังจากที่อธิบายถึงความสามารถของมันแล้วนะครับตัวของมันเนี่ยก็ได้มีการพูดออกมาว่าแบบนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะคนสวยนะครับก็จะเป็นพ่อของอิจิกะเนี่ยโผล่มานะครับแล้วก็เรียกว่าอิจิกะลูกสบายดีหรือเปล่าและหลังจากที่ตัวของอิจิกะเห็นพ่อเขานะครับเขาก็แบบตะโกนออกมาพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาในอดีตที่ขมขื่นนะครับของอิจิกะนะครับในวัยเด็กที่พ่อของเขาเนี่ยชอบซ้อมเขานะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้นึกออกมาในใจนะว่าตอนเด็กเนี่ยฉันถูกพ่อทารุณกรรมก็เลยกลัวในสิ่งที่พ่อนั้นเนี่ยทำแต่สำหรับตัวฉันในตอนนี้แล้วก็มันก็แค่สิ่งนั้นเท่านั้นอะไรประมาณนี้และก็หลังจากที่อิจิกะเนี่ยพูดออกไปนะครับพ่อเขาเนี่ยก็เหมือนว่าตัวของอิจิกะเนี่ยเขาจะนึกถึงอดีตอีกครั้งหนึ่งซึ่งพ่อเขาเนี่ยได้มีการพูดออกมาว่าโถเว้ยต้องใช้ชีวิตแบบนี้อีกนานแค่ไหนวะไม่มีสงครามอีกแล้วหรอวะเราเนี่ยต้องสู้อยู่ในสงครามเจ้าพวกนั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยบ้ารักความสงบสุขไปกันหมดแล้วแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ตระกูลยามี่หรอกซึ่งพ่อเขากำลังแบบว่าอารมณ์เสียนะครับผมซึ่งมันแบบคนน่าจะเคยอยู่ในสงครามมาตลอดชีวิตแล้วต้องมาอยู่แบบว่าสงบสุขไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยก็อาจจะอารมณ์เสียในส่วนนี้นะครับและอิจิกะเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าภาพหลอนอย่างนั้นเหรอและเขาเนี่ยก็ยังนึกต่อว่านี่มันความทรงจำของฉันนี่หว่ามันก็เลยทำให้เขาเนี่ยย้อนนึกถึงความทรงจำที่มียามิด้วยนะครับซึ่งพ่อเขาเนี่ยได้มีการคุยกับยามิว่าสุเคฮิโร่ตระกูลยามิที่ทรงเกียรติเนี่ยต้องตั้งหลักใหม่ด้วยพลังของพวกเราและตัวยามิเนี่ยมันก็เลยสวนกลับไปนะว่าฮะพูดอะไรนะเจ้าพ่อเฮงซวยนี่ซึ่งเขาเนี่ยก็เลยได้อธิบายนะครับสำหรับพ่อยามิว่ายาเม็ดวิญญาณอสูรกินไอ้นี่ซะมันคือยาสูตรลับที่สืบทอดกันมาในตระกูลจะช่วยเร่งความคิดฆ่าฟันให้สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดดึงพลังเวทที่ซ่อนเร้นออกมาของพวกแกเนี่ยออกมาได้ซึ่งหลังจากที่ตัวของพ่อเขาเนี่ยอธิบายแบบนี้เขาก็เลยได้พูดต่อว่าแกเองเนี่ยก็กินได้นะถึงจะเป็นคนอย่างแกก็เถอะก็คงต้องช่วยเพิ่มพลังให้ได้บ้างแหละนะ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงอิจิกะนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็หยิบมาให้นะครับผมซึ่งต่อมาเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้คนนะครับในตระกูลยามิเนี่ยเริ่มหวาดกลัวนะครับ แล้วก็ตะโกนออกมาว่าอยานะอิจิอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นตัวของยามิเนี่ยลงไปนั่งทรุดนะครับผมอยู่กับพื้นแล้วก็เรียกว่าอิจิกะต่อมานะครับเราจะเห็นว่ามีกองศพนะครับเกิดจากการฆ่าฟันในครั้งนี้นะครับและเราจะเห็นว่าสายตาที่ถือดาบอยู่เนี่ยมันเป็นสายตาของอิจิกะชัดๆนะครับไม่ใช่ของยามิเลย และก็พ่อของเขาเนี่ยได้พูดออกมาด้วยนะครับว่าไม่นึกเลยว่าแกเนี่ยจะมีพลังขนาดนี้ สมกับเป็นลูกของฉันจริงๆ แล้วก็เรียกว่าอิจิกะนั่นเองนะก็ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยตัวของอิจิกะเนี่ยน่าจะไม่พ้นผิดนะครับผมที่เป็นคนฆ่าล้างบางตระกูลตัวเองอย่างแน่นอน ซึ่งมันจะมีฉากของริวโดด้วยนะครับที่เขาเนี่ยบอกความจริงมันก็โหดร้ายเกินไปหน่อยนะ และหลังจากที่ตัวของอิจิกะเนี่ยเริ่มไต่ตองถึงความคิดหรือว่าความทรงจำเก่าๆเนี่ยเขาก็เลยได้นึกออกมาในปัจจุบันนะครับว่าความทรงจำนี้เนี่ยคืออะไรกันเนี่ยฉันเนี่ยเป็นคนฆ่าล้างบางตระกูลตัวเองงั้นเหรอไม่น่าจะเป็นได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นจริงแล้วก็ วันเวลาที่เกียดแค้นนั่น และหลังจากที่ตัวของอิจิกะเริ่มไต่ตองนะครับพ่อเขาเนี่ยที่เป็นภาพหลอนเนี่ยก็เริ่มเข้ามาฟันใช่ไหมเขาก็กัน และเขาเนี่ยก็ยังพูดต่อว่าคืออะไรกัน คืออะไรกัน ต่อมานะครับภาพเนี่ยจะตัดมาที่ทางกลุ่มเจ็ดริวเซนนะครับผมที่ณเวลานี้เนี่ยลุกขึ้นมาแล้วนะครับผมไดไซมอนนี่คือแบบเจ็บหนักนะครับทุกคนนี่เจ็บหนักหมดเลยนะโคมาริโจโซอะไรอย่างเงี้ยพวกเขาเนี่ยได้พูดออกมานะครับว่าพวกเราเนี่ยคือผู้พิทักษ์ของประเทศนี้ยังแพ้ไม่ได้เด็ดขาดนะเว้ยซึ่งต่อมานะครับเราจะเห็นว่าซิสเตอร์ลินลี่นะครับได้พูดออกมาว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวท่านลูเซียนเนี่ยก็จะนำความสุขและความสงบสุขที่แท้จริงเนี่ยมาให้พวกคุณด้วยเช่นกัน เพราะงั้นตอนนี้เนี่ยจงนอนหลับไปแบบยาวๆซะหลับไม่ต้องตื่นอย่างสงบไปซะเถอะนะซึ่งมันก็เลยเรียกตัวของมังกรห้าหัวเนี่ยออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมซึ่งมันก็น่าจะสร้างใหม่ได้นะเพราะมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมแค่ประกอบขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เหมือนเดิมแล้วนะครับและกลับมาทางอิจิกะนะครับผมที่ณเวลานี้เนี่ยยังโดนพ่อเขาโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งสามคนที่ต้องเผชิญหน้ากับมังกรห้าหัวเนี่ยตกใจเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเพิ่งจัดการไปเองนะครับซึ่งทางอิจิกะเองเนี่ยคือณตอนนี้เนี่ยอิจิกะกำลังสับสนกับตัวเองนะครับแล้วก็กำลังจะคุมสติไม่อยู่นะครับขยับตัวไม่ค่อยคล่องหรือว่าไม่ค่อยได้นะครับซึ่งตัวของพ่อเขาเนี่ยก็ยังโจมตีต่อเนื่องนะคือตัวของอิจิกะเนี่ยเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับผมแต่ที่จริงแล้วตัวของเขาเนี่ยก็ยังอ่อนแอขนาดนั้นนะครับผมซึ่งเขาก็ยังโทษว่าเป็นตัวเขาอยู่ว่าถ้าเขาแข็งแกร่งขึ้นจริงเนี่ยการเผชิญหน้ากับพ่อเขาเนี่ยจะต้องไม่มีความหวาดกลัวหรือไม่มีการกังวลในเรื่องสมัยอดีตนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขายังขยับตัวไม่ได้คุมสติไม่อยู่เขาก็เลยโทษว่าเขาเนี่ยยังแข็งแกร่งไม่พอนั่นเองซึ่งในจังหวะที่พ่อเขาเนี่ยกำลังลงมือในฉากสุดท้ายนะครับเราจะเห็นว่า ภาพของยามิเนี่ยมันซ้อนขึ้นมานะครับบวกกับพระเอกของเราเนี่ยกลับมาสู่สนามรบแล้วนะครับซึ่งตัวของแอตตาเนี่ยมาขวางไว้นะครับและอิจิกะเนี่ยหลุดเรียกพี่เลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ยามิหรอกแต่มันเป็นภาพซ้อนกันซึ่งมันเป็นตัวของแอตตาที่โผล่มาแล้วตะโกนเลยนะว่าแกคิดจะทำอะไรผู้มีพระคุณของฉันว่าไอ้บ้าเอ้ยและหลังจากนั้นก็จบไปนะครับสำหรับมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยเราก็น่าจะยืนยันได้นะว่าอิจิกะเนี่ยแหละเป็นคนลงมือที่ฆ่าล้างบางตระกูลยามินะครับอย่างที่เราเคยวิเคราะห์ไปว่ายามิเนี่ยน่าจะมาหยุดเอาไว้แล้วก็รับความผิดนี้คนเดียวนะครับผมทำให้อิจิกะเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะครับซึ่งก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ